สัตว์ ไอ้เหี้ยแก๊งกีดังไอ้เหี้ยเลือดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแก๊งเลือดควยแก๊งเลือดไอ้เหี้ย แก๊งเลือดไอ้สัตว์ฮิโรชิมึงไหวแล้วฮิโรชิมึงไหวแล้ว ฮิโรชิมึงไหวแล้วมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมาทำโซนมันดันขึ้นมาทำ รถประมูลอ่ะ
สเกลโนหนึ่ง
ขอสเกลสักคนสองคนที่เอาตัวรอดได้
เดี๋ยวผมสเกล
มีคนฝากถามมาสเกลหรือสไนด์
รอบอนี่รู้มือหรือรู้มาก
รู้เยอะไปหมด
สเกล
สเกลหรือสลิปเอาดี
ๆใครเนี่ย
คุยเป็นสลิปแล้ว
อันนี้บัตรไหนเนี่ยใหญ่นะลงมาหน้าคุกใหญ่นะ
ไม่ใช่ครับบัตเจนแฟม
โดนใบแดงอ่ะที่ไม่เล่นแฟมอ่ะที่โดนแดงอ่ะ
บัตเจนแฟม
โดนฟ้องนะพูดดี
พูดว่าบัตรเป็นเอฟเปล่า
ปืนอ่ะพยายามกระจายเล่นกันด้วยนะเว้ยปืนอ่ะ เฮ้ยชะโลนป่ะ
ออดีมันออดีมันเห็นไหมข้างหน้าน่ะ
จอดีมันนะ
ขับตามนี่ไม่ต้องขับตามไปเดี๋ยวรถมันขับตามให้
กูจะดู
หลบหน่อยหลบหน่อยเดี๋ยวรถมา
ขับตามมันอีกคนนึงอ่ะ
ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องตาม
หาที่ตั้งโซนก็
เฮ้ยกูอยากอยู่ใกล้เราปามาเดน่าถอยกลับไปหน้าคุกเลยถอย มันไล่มาแล้ว
มันตามมาแล้วนะพวกมึงรอนะ
ไม่แล้วกูบอกอย่าขับตามมาจะตามมาทำไมใครตามมา
ตั้งทับรอตั้งทับรอ
เทล่าดำใคร
ตัวนะเต็มตัวนะเต็มตัว
ฟังมึงตั้งโซนตั้งโซนออกมาตรงถนนตั้งโซนออกมาตรงถนนตั้งโซนออกมาตรงถนน
มาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
มาแล้วโซนไว้
ตั้งโซนออกมาตรงถนน
โซนไว้โซนไว้โซนไว้
มาแล้วนะมาแล้วนะ
บึ้มบัมซัมเบ้
เอาดิชน
เฮ้ยมึงกลับมาเลนมึงกลับมาเล่นเลนนี้มึงกลับมาเล่นเลนนี้มึงกลับมาเล่นเลนหน้าคุกนะอย่าไปเบ้าฝั่งนู้นนะ
เห็นมันอ้อมไหมมันอ้อมนะ
ปั๊มเลยปั๊มเลยเพื่อน
อย่าไปไกลนะ
ไอ้ตกบอกเลยนะ อย่ากระจายกัน
ปืนเรายิงมาหน่อยปืนเรายิงมาหน่อย เฮ้ยมึงปั๊มดูกันเองด้วยดูกันเองด้วยดูกันเองด้วยอย่าปั๊มตรงกันดูกันเองด้วย
หน้าคุกมาหน้าคุก
มาหน้าคุกนะมาหน้าคุกนะ ใครจะหล่นต้องพูดนะเว้ยใครจะหล่นต้องพูดนะ
มาตกตรงนี้มาตกตรงนี้เอาดิ
ฟังมึงเห็นแม็กลาเล่นกูไหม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  เห็นแม็กลาเล่นกูไหม ลงเห็นแม็กลาเล่นกูไหมลงลง ลงตรงรถกูลงตรงรถกู ลง ฮิโรชิลง ไม่มึงลงมาช้าเร็วๆทำเวลาหน่อยเพื่อน ลงมาเล่นลงมาเล่นลงไปเล่นดันขึ้นมาฮิโรชิดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าดันขึ้นมาเล่นข้างหน้า ดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าฮิโรชิมึงดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าไหว
เอากลับมาด้วยเอากลับมาด้วยเอากลับมา
ดูเพื่อนด้วยเดี๋ยวเพื่อนตายรีเพื่อน
ไหวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแกงกีดังไอ้เหี้ยเลือนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแกงเลือนควยแกงเลือนไอ้เหี้ย แกงเลือนไอ้สัตว์ฮิโรชิมึงไหวแล้วฮิโรชิมึงไหวแล้วฮิโรชิมึงไหวแล้วมึงดันขึ้นมามึงดันขึ้นมาทำโซนมันดันขึ้นมาทำโซนมันฮิโรชิมึงไหวแล้วไปไหนเหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเสี่ยวไปไหนสัตว์ ฮิโรชิไหวแล้วมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วฮิโรชิมันจะหมดแล้วดันขึ้นมาเล่นฮิโรชิมึงดันขึ้นมาเล่นข้างหน้าฮิโรชิดันขึ้นมาเล่นข้างหน้า
มันไม่ไหวแล้วยูซีมันกากมันไม่ได้ยี่มันกากไอ้เหี้ย
กูอยู่มานานจะมีเหี้ยอะไร
ไหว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 
ไหวอะไรเหี้ยเสี่ยวเหี้ยเสี่ยว
เอาให้พี่ไปพี่ไปพี่ไป
ชุบกล้วยอะไรชุบกล้วยอะไรไอ้สัตว์ชุบกล้วยอะไรไอ้เหี้ยชุบกล้วยอะไรไอ้สัตว์ชุบกล้วยอะไรชุบกล้วยอะไรฮิโรชิมึงเอาเพื่อนไปชุบฮิโรชิดึงเพื่อนไปชุบ ดึงเพื่อนมาชุบฮิโรชิดึงเพื่อนมาชุบ ตาย เฮ้ยกูโดนอะไรตายอ่ะ
ฮิโรชิช่วยเพื่อนฮิโรชิ
ฮิโรชิมึงชูเพื่อนด้วย
ฮิโรชิมึงกลับมาโซน
ฮิโรชิกลับมาโซนฟังเพื่อนฟังเพื่อน
กลับมาโซนกลับมา
ฮิโรชิมึงดึงกากินังไปหลังไฟมึงดึงศพกากินังไปหลังไฟมันไม่ไหวแล้ว ตาย
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อน
มายังมายังมา
เอาศพเพื่อน
กินร้องดิกินร้องดิร้องดิควายร้องดิ
ยิงกูหน่อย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 
ไหวก็ไม่ใช่ฮิโรชิดิเฮีย
ขอพูดเลยแหละ อุ้ยไอ้เหี้ยศพมันโดนมาข้างหลังอะเพื่อนเราทำไมมันเล่นกันอยู่ในนั้นวะจริงๆมันกลายเป็นแบบไปเล่นที่มีพ็อปเฉยเลยไอ้เหี้ย
ล่วงไอ้บ้าล่วง ไอ้บ้าบ้าแล้วประมูลล่วงบ้า
ชูชูพี่ป๋าชูชู
ทำอะไรกู
ไอ้โรเรือนไอ้โรเรือนไปไหนไอ้เหี้ยสายร้องไปไหนไอ้สัตว์ไม่กินตัวปากดีไปไหนไอ้คุยทีไม่พูดไอ้เหี้ย
มึงแอคเหี้ยอะไรไอ้สัตว์นะไอ้เหี้ยเสี่ยว ดันฮิโรชิมึงดันกลับมาเล่นด้วยกันมึงดันกลับมาเล่นด้วยกันฮิโรชิมึงดันกลับมาเล่นด้วยกันมันจะหมดแล้วฮิโรชิมึงดันกลับมาเล่นด้วยกันมันจะหมดแล้วฮิโรชิมึงดันกลับมาเล่นด้วยกันมันจะหมดแล้ว กากินามันจะหมดแล้วกากินามันจะหมดแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคนนึงขึ้นมาคนนึงเขียวขึ้นมาเขียว
ทำไมกูอุ้มศพไม่ได้วะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ตายนะไม่ตายนะไม่ตายนะคนนี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
ฮิโรชิมึงเล่นด้วยกันไหวแล้วฮิโรชิมึงเล่นด้วยกันฮิโรชิมึงเล่นด้วยกันฮิโรชิมึงเล่นด้วยกัน
ตีกูแล้วไอ้เหี้ยมึงตีกูแล้วสัตว์ตีกูแล้ว
ฮิโรชิมึงเล่นด้วยกันนะเกาะกลุ่มเล่นด้วยกันนะกากินามันจะหมดไอ้เหี้ยกากิแดมันจะหมดกากิแดมันจะหมดไอ้เหี้ยกากิแดมันจะหมดไอ้สัสกากิแดมันจะหมดไอ้เหี้ย ชุบเพื่อนเพื่อน เอาเพื่อนมาชุบฮิโรชิเอาเพื่อนมาชุบ กากีแดงมันจะหมดเฮียกากีแดงมันจะหมดมันดังเข้ามาหลังไฟกากีแดงมันจะหมด
แน่แน่แน่
แน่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 ไอ้เฮีย ไอ้เฮียกากีแดงมันจะหมดกากีแดงมันจะหมดกากีแดงมันจะหมดเฮียกากีแดงมันจะหมดไอ้สัส กากีแดงมันจะหมดไอ้เฮียกากีแดงมันจะหมดแล้ว ไหวเฮียอะไรเฮียแน่มึงอะไหวไปเฮียแน่ไอ้สัสไอ้เฮียแน่ไอ้เฮียตัวรับหลังไอ้ควาย เฮียเดียว เฮีย สัส เฮียอะไรตรงนี้ฆ่ากันเองไอ้เฮียแน่ไอ้ควาย เฮีย
หมายถึงว่าคือตีกูเลยโยชิโยชิคือเลยโยชิคือแล้วคือคนคือเลยโยชิ
ฮิโรชิมึงดันกลับมาเล่นกับเพื่อนฮิโรชิดันมาเล่นกับเพื่อน
เงียบไปอ่ะเงียบไปเงียบไปอ่ะเงียบไปอ่ะเงียบไปอ่ะเงียบทำไมเงียบทำไมควาย
มึงไหวมึงไหวมึงไหว
หมดไปเนี่ย
ไหวเหี้ยอะไรปลอบใจตัวเองอยู่เหรอ
มึงร้องอ่ะมึงว่าจะร้องมึงเก่งอ่ะ
ผมเรียนคนที่มึงไม่ไหวหรอกพี่โรชิมึงไม่ไหว
แก๊งรวมคนโง่ไอ้เหี้ย
ไหวคุยอะไรมึงไม่ไหวเว้ยไอ้กระจอกไอ้ขยะ
อุ้ยทำไมปืนเราลงมาเล่นพื้นวะไอ้เหี้ย
กระจอกไอ้เหี้ยดิ
ไอ้สัตว์
ไอ้เด็กเหี้ย
ไปเอาศพไปเอาศพเอาศพไป
ตอนแรกเรากลืนนะตอนแรกเรากลืนแล้วเว้ย ไอ้เหี้ย ไฟเพื่อนยังเล่นอยู่เลยตอนแรกเรากลืนแล้ว ควยว่าโดนลอยศพออกไปแน่เลยไอ้เหี้ยเพื่อนเรามันได้ลอยศพออกไปบ้างปะวะ
เดี๋ยวกูศพคาตีนะเดี๋ยวกูศพไม่ต้องเดี๋ยวกูคาตี ไอ้ศพอยู่ข้างล่างซ้ายอยู่ข้างล่างซ้ายมานี่ซ้าย วอลไปตามเพื่อนวอลไปตามเพื่อนมาดิวอล เฮ้ยใครไม่มีศพขึ้นรถดิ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 ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อนเร็วขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวพาไปเอาศพ ขึ้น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  สองคนขึ้นก่อนเดี๋ยวไปเอาศพ
มาศพพาไปเอาศพพี่พาไปเอาศพขึ้นมาขึ้นมาพี่ไม่มีศพขึ้นมา
เร็วเร็วเร็ว
ขาสองขาสองขาสอง
ไปไป
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูเห็นว่ากลืนแล้วนะ
บูมบูมเชคเชคอ่ะฮะ
โอ้โห
วิ่งกลับแบบรถออกให้ไวนะ
สวยน้องสวยน้อง
สวยสวยสวย
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวไล่ ไอ้ให้ปืนโบสี่มาตามมาหน่อยดิตรงไอ้
คุยแล้วมาโคอุ้มกูเป็นเฮียอะไรวะอุ้มศพไม่ได้ มาโคอุ้มเป็นเฮียอะไรวะ
มึงบอกเพื่อนกระจายได้แล้วบอกเพื่อนกระจายได้แล้ว
โอ้ยเฮียไดเวอร์หายควยเอ้ยเย็ดแม่มาโคอุ้มใช้ไม่ได้ไอสัตว์ ควย ว่าแล้ว
ต้องให้สอดป่ะ สอดป่ะล็อกรถไป
ไม่ กระจายห่อเลยกระจายห่อเลยก็ได้
รถรุ่นเนี่ยเฮียสุดแล้วใช่หรอ
กำลังไปกำลังไปกำลัง